ด่วนสอนรับหน้ากากนีออนสุดเท่ที่เป็นสีม่วงชมพูแบบนี้บอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาแจกมาหลายสีมากๆ และชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้น เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงและใช้เวลาเหมือนกันนะคะ เพราะน้องๆจะต้องชนะนะคะ เป็นคนสุดท้ายจำนวนทั้งหมด 3 ครั้งหรือ 3 win นั่นเองค่ะ ซึ่งมันบอกเลยนะคะน้องๆใครที่ไม่เคยเล่นอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ พี่แป้งเคยทำคลิปมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับของฟรีชิ้นนี้อะสมมุติเรายืนตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราจะต้องไปยืนตรงนี้นะคะไอ้ตรงสีขาวๆที่เขายืนรอเวลากัน เพื่อวาร์ปเข้าไปอีกเกมหนึ่งนั่นเองค่ะ เวลาก็จะนับถอยหลังแบบนี้นะคะน้องๆแล้วเราก็จะวาร์ปไปเลย ซึ่งง่ายๆค่ะน้องๆมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรมากมายนะคะ เราจะต้อง survival เป็นผู้อยู่รอดจนคนสุดท้ายค่ะ แล้วเมื่อคนน้อยๆเนี่ยวงมันจะเล็กลงเรื่อยๆ จะมีมหันตภัยการโหวตคนอะไรนั่นนี่เยอะแยะมากมาย ซึ่งบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรอดนะคะ มันไม่ได้ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ พี่แป้งเคยเกือบเป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าโดนช็อต feel ซะก่อนก็เลยไม่ได้นั่นเองนะคะ รีบมาทำเลย